หล่อไหม
ครับมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ หน้านะครับ หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่สองเป็นเรื่องของเข้าร่วมประชุมนะครับ ระเบียบวาระ ที่หนึ่ง ในเรื่องของการรับรองรายงานประชุมนะครับ แล้วก็เรื่องของการพิจารณา ในเรื่องที่ สี่จุดหนึ่ง เรื่องของการประเมิน คุณธรรมความโปร่งใสเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานของสปทกทมภารกิจด้านการตรวจสอบการพิจารณาคำร้องแล้วก็หน้าที่สิบเป็นเรื่องอื่นๆ แล้วก็เรื่องของการกำหนดวันประชุมครับจะเรียนที่
รับรองรายงานการประชุมไหมคะ ถ้ายัง
งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องที่ สี่จุดห้า เป็นเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงาน ภาครัฐนะครับของสำนักงาน
สำหรับระเบียบวาระที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะคะ ทางท่านประธานในที่ประชุมคือท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ท่านน่าจะติดภารกิจเดี๋ยวสักครู่คง เข้าร่วมประชุมนะคะ ส่วนในการประชุมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเพื่อทราบแล้วก็อาจจะเน้นในเรื่องของ แนวทางหรือวิธีการที่ทางสำนักงานกก.แล้วก็ทางศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเนี่ยได้ไปดำเนินการแล้วว่าในภาพรวมที่ร่วมกันกับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นปปช.ปปท.หรือหน่วยงานของเรา
เนี่ยผู้แทนสำนักงานกกได้ร่วมกับผู้แทนของเจ้าที่สำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริตของสำนักงานปปชนะครับได้ได้มีการสรุปผลการดำเนินการจัดกิจกรรมระหว่างสำนักงานปปช เครือข่ายภาคประชาชนและก็กรุงเทพมหานครในประเด็น ในประเด็น มีอยู่สองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเป็นเรื่องของภาพรวมการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งมีอยู่สี่กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมการประชุม เชิงปฏิบัติการของคณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ได้มีการดำเนินกิจกรรมอยู่สองครั้งนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้แทนภาคประชาชนระดับโซนและก็เขตแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครประเด็นที่หนึ่งนะเป็นเรื่องของการให้และก็รับสินบนได้แก่การอนุมัติการอนุญาตก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างปัญหาแรงงานต่างด้าวการรุกล้ำที่สาธารณะการปล่อยปละละเลย ในการปฏิบัติหน้าที่การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ใน ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างก็ได้แก่โครงการชุมชนเข้มแข็งพัฒนาตนเองการซื้อเครื่องออกกำลังกายการปรับปรุงซ่อมแซมถนนการก่อสร้างศูนย์บริการสาธารณสุข
แล้วก็ในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอย่างที่ทางกทมได้กรุณายกเอ่อเกี่ยวกับ ตัวอย่างมาเนี่ยก็เห็นด้วยว่าเป็นเป็นประเด็นที่ทุกๆที่ค่ะไม่ใช่เฉพาะกทมอย่างเดียวค่ะก็อย่างเรามีศูนย์ ซี บี ซี เราจะเห็นว่าเรื่องที่มีประเด็นปัญหาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะมีเป็นหลักเลยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบสาธารณูปโภคอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการสร้างก่อสร้างถนนหรือว่าขุดลอกแหล่งน้ำเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อตรวจสอบความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณเนี่ยค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะคะเห็นเห็นเห็นด้วยว่าควรจะมีแล้วก็อันนี้จะเน้นไปส่วนของโครงการขนาดใหญ่ซึ่งกทมเนี่ยจะมีโครงการขนาดใหญ่เยอะแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีผลกระทบไม่ไม่แค่เฉพาะพื้นที่กทมนะคะก็น่าจะเป็นภาพรวมของประเทศเพราะว่ากทมเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงเมืองหลักของประเทศไทยนะคะในส่วนของโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็จะมีมีผลกระทบในภาพรวมของทั้งประเทศเลยอันนี้อันนี้ก็เห็นด้วยแต่คราวนี้ในส่วนของการอนุมัติอนุญาตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสิ่งปลูกสร้างของภาครัฐภาคเอกชนอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องเน้นในเรื่องประเด็นของการก่อสร้างอาคารด้วยไหมคะที่ที่เรามีเน้นเพราะว่าทางกทมทราบว่านำร่องในการใช้ระบบการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะที่จะเป็นประเด็นแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็จะมีการขยายผลไหมคะที่จากที่เป็นระดับสิ่งปลูกสร้างขนาดเล็กใช่ไหมคะใช้คำนี้หรือเปล่าคะค่ะแล้วคือเรามีแผนที่จะไปในอาคารสูงต่อไปหรือไม่อะค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเรื่อง บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส แล้วก็เรื่องเฉพาะเรื่องการอนุญาต ฝ่ายโยธาเนี่ยค่ะของสำนักงานเขตก็เดี๋ยวเราอยู่ระหว่างการจะนำเสนอเข้าครม.นะคะออกมาตรการนะคะประเด็นนี้ก็เออจะสอดคล้องกันก็เป็นแผนที่ท่านจะทำอยู่แล้วเราก็จะได้
อ่านแบบเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือปริ้นเอาออกมาอย่างเงี้ย ก็ควรลงไปดูคือสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือให้กับสำนักงานเขตด้วยนะจะได้การเดินหน้าของโครงการนี้จะได้ไปได้ได้ไม่ไม่ติดขัดนะครับก็ฝากเพียงแค่นี้ครับ
เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้นะฮะ เรามีตัวชี้วัดในเรื่องของเก้าด้านเก้าดีเนี่ย ทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าตัวชี้วัดเลย ซึ่งในตัวชี้วัดใน สามร้อย กว่าเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะก็เป็นตัววัด เรื่องของความโปร่งใสนะครับ รวมถึงการ ใช้ระบบเอ่อ บี เอ็ม เอ โอ เอส เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เรานำมาเป็น เค อาร์ นะครับ Key Result ในการที่จะให้ ประเมินหน่วยงานนะครับว่าเอ่อมีการใช้ระบบอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ เพื่อจะให้เกิดความโปร่งใสกับประชาชนที่มาใช้บริการอย่างแท้จริงนะครับ
มีข้อเสนอแนะของทางฝ่ายเลขาที่บอกความเห็นว่าสมควรส่งไปให้หน่วยงานที่เป็นคนกำกับดูแลอย่างเช่นสำนักพัฒน์ ทำความรู้ความเข้าใจเรื่องซื้อจ้างที่มันซื้อหลากหลายมาก มากมากเลยค่ะในการที่ว่าชุมชนละสองแสนนะคะแล้วก็มีรายการรายละเอียดเยอะมากมีทั้งซื้อมีทั้งจ้างมีทั้งสัมมนา ควรจะให้เขาอะหน่วยงานอะสำนักพัฒนาสังคมอะไปดูแลหลักเกณฑ์ให้ละเอียด
เรื่องร้องเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆที่ complain ของประชาชนเนี่ยมันลดน้อยลงไหมมาเปรียบเทียบให้เห็นนะคะแต่คราวนี้ถ้าจะเปรียบเทียบได้เราคงอาจจะต้องมีสถิติเก่าก่อนแล้วพอเราทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเรามาวัดผลดูเนี่ยดูประเมินความพึงพอใจแล้วก็จำนวนเรื่องร้องเรียนหรือเรื่องที่มี complain เรื่องต่างๆเนี่ยมันลดลงเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าเออที่เราทำเนี่ยมาถูกทางแล้วมีประสิทธิภาพก็จะเป็นขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติด้วยแล้วก็สามารถตอบโจทย์ผู้มารับบริการภาคประชาชนได้อะค่ะขอบคุณค่ะ